สวัสดีครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ของรายการ Race Show เราอยู่ที่ร้านพรหมนิมิตนะฮะกับพี่โต้งกนกเทพของเราสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
หรือว่าคุณโต้งพรหมนิมิตนะฮะคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับนอกจากรายการ Race Show ของเราแล้วคุณโต้งเนี่ยมีไปออกช่อง 5 ด้วยนะฮะแล้วมีไปออกรายการอะไรอีกครับ
อ๋อครับครับ มีกระบี่มือหนึ่งอีกอันนะช่องเจ็ด
กระบี่มือหนึ่งช่อง 7 นะฮะโกอินเตอร์นะฮะเดี๋ยวรู้สึกว่าเดี๋ยวรู้สึกที่อเมริกาติดต่อมาด้วย
โอ้ อืมเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิมอยู่ฮะ ติดต่อไปไหนฮะ
เป็นเล่นฮอลลีวูด
โอ้
แป้งเย็น
แป้งเย็น
คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเคสพี่โต้งเคสนี้เขาเรียกว่าแม็กแตกนี่นา
ครับ นั่นยับเยิน
นะฮะดุ้งเห็นเห็นและแตกนี่ท่าทางลงหลุมมาอย่างแรง
ใช่ครับ แหว่งไปเลย
อย่างนี้นี่เกิดจากสาเหตุอะไร
อันนี้ก็ขับรถแล้วก็พลาดไปฮะ
เหรอ
อาจจะเหล่สาวมั้ง
เลสาวตกหลุม
ตกหลุมรัก
อย่างนี้เนี่ยซ่อมโดยการยังไงฮะวิธีกรรมวิธีของเรา
อันนี้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะดัดให้เข้ารูปแล้วเราก็เชื่อมขึ้นมาใหม่
เชื่อม
ครับ แล้วก็ไปแต่ง
แล้วก็แต่งให้สวยเหมือนเดิม
ใช่ครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เราใช้เวลานานแค่ไหนในการทำฮะ
ครับ อันนี้น่าจะประมาณ1 วันเต็มๆฮะ
หนึ่งวันเต็มๆก็คือทิ้งรถไว้แล้วมีล้ออะไหล่ให้คุณผู้ชมใส่กลับบ้าน
ครับ ใช่ครับผม
ทำเท่าไหร่กี่บาท
อันนี้น่าจะอยู่ อันนี้นี่ค่าทำก็อยู่ประมาณสัก1,700
1,700เหรอ
ครับผม
คุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวรายการเรสของเราเนี่ยผมรอด่วนเลยได้ไหมให้ลูกน้องทำด่วนเลยนะ
ได้ ได้ครับเดี๋ยวจัดหนัก
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูการทำสักเล็กน้อยดูซิว่าออกมาเนี่ยมันจะเหมือน 100% หรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวมานะ
ได้เลยครับ
Little supernovas in my head, little soft pauses in my dead, little souvenirs and secrets shared, little off guard and unprepared. I was never good enough to find, I was never bad enough to mind. In the middle I will do my best. Take me in your arms and leave the rest. I will give you anything to say you want, say you want me to. Say you'll never die, you'll always haunt me. I wanna know I belong to. Say you'll haunt me. Little variations on my page, little doors open on my cage. Little time has come and gone so far. Little by little, who you are. I can see the patterns on your face. I can see the miracles I trace. Symmetry and shadows I can't hide. I just wanna be Right by your side. I will give you everything to say you won't stay, you want me to. Say you'll never die, you'll always haunt me. I wanna know I belong to you. Say you'll haunt me.
1,700 บาทเท่านั้นนะฮะเราเนรมิตมาแล้วนะครับนี่คือทำมาละซ่อมมาละ
ครับ ครับ ทำมาแล้วฮะซ่อมเสร็จแล้ว
เหตุการณ์ที่ตกหลุมแบบนี้มันเกิดได้หลายอย่างนะฮะก็คือขับเผลอ
ครับ ผู้หญิงสวยเกินไปเหล่เพลิน
ก็ เลไม่โดน นะฮะ
<laughs>
นี่อันนี้เรียบร้อยละทุกอย่าง exactly ทุกอย่างนะฮะ
ครับ ครับผม
1,700 บาทเท่านั้น
ใช่ครับ
พี่โต้งฝากเบอร์นิดหนึ่งครับ
ครับเบอร์ที่ร้านนะฮะ 0816565333 02 222 6433 ร้านอยู่วงเวียน 22 นะครับ
นะฮะคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อพี่โต้งได้ตลอดเวลาโทรวันทำการและเวลาทำการเท่านั้น
ครับ
นะฮะดูรายการเสร็จ สองทุ่มครึ่ง ไม่ต้องโทร
ครับ
นะครับคุณผู้ชมรอวันรุ่งขึ้นอดใจนิดนึงคนจะนอนใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวภรรยาจะหาว่าเด็กที่ไหนโทรมาด้วยอันนี้ลำบากเลย
นั่น ครับโดนไปดอกแล้วครับ
โดนไปแล้วนะอย่าทำบ้านเขาแตกเอาวันนี้ขอบคุณมากพี่โต้ง
<laughs> ครับผมครับ